โอ้ติดกับน้ำปายไปด้วยนะ ฝั่งนี้คือหอยขมใช่ไหม ก็อร่อยได้ในค่ำคืนนี้นะครับนะมีน้ำปายครับโอ้โหหลงมนต์เสน่ห์ที่นี่อีกแล้วอื้อหือดูชาวบ้านปลูกหอมเนาะ
โอเคเลยค่ะ happy มากค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ
ครับ เดอะทีคอ camping
ถึงแล้ว ตรงข้ามกับสวนน้องอิงเลยเจ้า เดอะทีคอ camping ดีมากดีมาก เดี๋ยวให้ทิป
สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านเมืองแปง อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งไม่ได้มานานมากแล้วนะครับนะ ก็มา camping กันที่แห่งนี้นะครับนะ เดอะทีคอ camping นะครับ โอ้โห ก็เป็นแนวสวนแล้วก็ติดน้ำปายนะครับนะ มาติดตามรับชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้โห ลานจอดรถนะครับ โอ้ ติดกับน้ำปายไปด้วยนะ ว้าว แจ๋วครับ มีที่ปิ้งย่างด้วยนะ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ โอ้โห ตรงนี้ก็ก่อกองไฟกันตรงนี้นะครับ รับลมหนาวกันตรงนี้เลยนะ ครับ นี่ที่สำคัญคือแม่น้ำปาย มีมนต์เสน่ห์เหลือเกินนะ ตรงนี้นะครับ โอ้โห อ่ะทักทายครัวเฮงสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้เรามา camping ริมน้ำปายเนาะเบียร์เนาะ
ใช่
จุดหมายใหม่นะคะ เพิ่งทำใหม่นะ
ที่นี่ก็เพิ่งทำใหม่เนาะ
เจ้า
ใกล้บ้านสายอิงด้วย
ตรงข้ามสวน
ครับ
สวนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
สวนที่เคยปลูกถั่วแล้วเรามาจับแมงอีบึ้งใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้เราเดินไปดูวิวเนาะ
<laughs> แมงมุมยักษ์ ครับ
นี่เหมาลานเลย
ลานที่เราจะแคมป์อยู่ตรงไหนครับ
นี่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เลยนะ
ฝั่งนี้ เพิ่งออกไปสิบคนแขกอะ
อ๋อ โอ้ จัดไปนะ
นี
มีปิ้งย่าง
่
เดี๋ยวค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรกันนะ มาติดตามรับชม
นี่นะคะ กลางตรงนี้เลย
ครับ
โอ้บรรยากาศดีมาก
ว้าว
กองกองไฟกินกินกันตรงนี้เลยเฮียชิวๆค่ะ
ครับ
กลางนี่เลยนะ
อ๋อ มีทาร์ปให้เราด้วยนะครับ
กลางด้วย
แจ๋วแจ๋ว
ไปทักทายน้องอิงหน่อย ข้างในมีที่ห้องพักหนึ่งห้อง
ป่ะ ไปเลยดีกว่าครับ มาติดตามรับชมครับกับการมาเลาะ
วิวสวยงาม
camping กับพวกเรานะครับ ไปเลยดีกว่า
ใหญ่ล่ะ
โอ้โซนนี้เลี้ยงหอยเลี้ยงปลาดุกนะครับ
ฟังไหนหอยขมคะว้าโถ
ฝั่งนี้ปลาดุกนะ
เพราะว่าที่นี่มันกำลังแปลง
ครับ อ๋อ
เขาที่เขาทางอุปกรณ์ก็ยังพร้อมอยู่ว่าจะแปลง
มาทักทายแสงอิงหน่อย
ม่วนดีค่ะไม่ซูค่ะป้า
แสงอิงไม่สูงอ๋อคุณป้าสวัสดีครับ
<laughs> ป้าแรม
ป้านะคะ
ป้าแรมนะเป็นเจ้าของที่พักใช่ไหมครับ
ป้าแรมใช่ค่ะ
สวยมาก
เดอทีคอค่ะติดกับแม่น้ำปายเลยนะคะบรรยากาศ
เดอทีคอนี่คือ
เป็นภาษากะเหรี่ยงแปลว่าแม่น้ำ
เอ้าเหรอ
เดี๋ยวที่คอนี่คือบ้านน้ำชา
อ๋อ
บ้านน้ำชา
บ้านน้ำชา
อ๋อครับครับยินดีที่ได้มาเยือนนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาแคมปิ้งกันตรงนี้ครับ
มีครบทุกอย่างเลยค่ะอุปกรณ์ปิ้ง
อ่ะมาดูหน่อยนะมาดูหน่อยมีทุกอย่างเลย
ไฟทุกอย่างมีให้ยืมเขียง
มีก๊อกน้ำ
ค่ะ
มีน้ำมีไฟฟ้าให้เราใช้ว้าวครบถ้วน
อุปกรณ์ทุกอย่างให้ยืมนะคะ
ห้องครัวแบบ open
นี่มีก๊อกน้ำแบบนี้เลย
อ่าน้ำท่าพร้อมนะใส่อิงครับ
ค่ะ
ถ้ากี่บาทนะเดี๋ยวบอก
น่าจะมีเพจด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในเพจ
อ่ามีเพจเดี๋ยวเราเด้ง
มีเพจค่ะ
แต่ข้างหลังนี่เป็นต้นหอมผักชีเก็บกินได้
เพจให้เนาะ
โอ้
อ๋อไปดูหน่อยครับไปดูหน่อยอ่ะไป
มีสวนเกษตรด้วยค่ะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับคุณป้าแต่ว่าผมต้องดูห้องน้ำหน่อยเพราะว่าการมาแคมปิ้งอ่ะ
ไปทางนี้ค่ะพี่เบียร์ห้องน้ำเปิดประตู
ห้องน้ำขาดไม่ได้ อ๋อขอขอดูห้องน้ำแป๊บนึงนะเพราะว่า camping อ่ะเพื่อนๆจะ ให้ความสำคัญกันมากเลยครับ ว้า
อุ้ย
ว โอ้โหเจอ กระปอมกิ้งก่า
นี่ห้องอาบน้
อันนี้ห้อง อ่าไทยนาไทยเบา
นี่ห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำนี่ครับ ก็ถือว่าครบนะครับโอ้เจอแมงนี่ด้วยเนี่ยเขาจะมีเสียงนะ เขาจะมีเสียง อ๋อไม่ใช่
พี่เบียร์
อ่ะปิดก่อนปิดก่อน
ำแม่ขอดูบ้านได้ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวถามลูกสาวอีกทีเนาะแม่จำมาได้
จำ
ก็
ไปปลูกหอมมาลูกสวนนี้
เดี๋ยวไปดูหอมเลยป่ะไปดูสวนหอม
กำลังกำลังเริ่มทำอยู่
พี่เบียร์สวนรวมอาหารบอ
คุณแม่บอกว่ามีหอยขมเลี้ยงหอยขมด้วยนะ
ครับ
หอยขมนี่ข้างหลัง
คะ
อ๋อ
อันนี้เก็บกินฟรีเลยค่ะ
เก็บกินได้เลยค่ะไม่คิดตังค์
ฝั่งนี้คือ
ต้นหอมผักชีผักกาด
ครับ
นี่หอยขมมีในนี่ลูกหอยขม
โอ้เลี้ยงหอยขมตรงนี้
ครับอ๋อ
จ้า
หอยขมใช่ไหม ฝั่งนี้เลยนะอันนี้เลี้ยงเลยครับเนี่ยโอ้แจ๋วครับ
เลี้ยงหมู อู้มีเขียดด้วย
โอ้โห
แต่อันนู้นเป็นปลาดุก
ครับฝั่งนู้นปลาดุกนี่โตยังครับ
อันนั้น
อ๋อตัวเล็กอยู่เนาะอันนี้ก็สวนก็มีหอมมีอ่า ผักกาด
กำลังริเริ่ม
แม่
กำลังเริ่ม
มีสวนอะโวคาโด
แม่เปิดนานเนี่ยครับนะครับ
ได้เดือน
เปิดได้หนึ่งเดือนอยู่เดี๋ยวเราจะเด้งเพจไว้เผื่อเพื่อนสนใจนะครับนะอ๋อหอมแกะหอมแล้วนะครับ
เอามาทำเป็นปุ๋ย
เอาแปลงปุ๋ยจ้ะ
ครับทำเป็นปุ๋ยครับ
นี่ปลูกมัน มันญี่ปุ่นเหรอคะแม่
อืม
ที่สีม่วงๆแล้วหนุกนั่น
อ๋อมันม่วง
ครับ
เพราะว่าจะไม่ใช้สารเคมีอันนี้เป็นทำเป็นปุ๋ย
อ่ะ อ่าเป็นแบบออร์แกนิกเลยนะครับ ก็ไปกาดในสวนพอหอมปากหอมคอนะใส่อีกเนาะ
ใช่ค่ะมา camping ทำอาหารได้หมดเลย
ครับ
เดี๋ยวถ้า
นะคะ
ครับ
แม่แรมทำสวนหอมแล้วแม่เราจะมาแบ่งแปลงผัก
แล้วก็จะมีกิจกรรมล่องซับที่แม่น้ำปายด้วยเนี่ยค่ะ
ดูวิวมุมกว้าง มีกิจกรรมล่องอะไรนะ
ล่องซับ
ล่องล่องซับอ๋อเป็น surfboard นี่เหรอ
ค่ะ
อ่าก็ราคาสอบถามกันได้นะครับ
ถามพี่วิวได้
เดี๋ยวจะเด้งเพจ
ได้เลย ครับ ก็ได้เห็นสวน ได้เห็นพื้นที่ในการ camping ก็ตาลุกวาวแล้วตอนนี้ครับ <laughs> เอามาดูห้องพักตรงนี้หน่อยนึง เป็นโฮมสเตย์นะครับนะ หลังนี้โดดๆเลยครับ อ่ะมาเยี่ยมชมนิดนึงนะครับนะ
ประตูนี่เขาว่า
ครับ
เอาประตูบ้านเก่ามาทำ
ครับ
เอาประตูบ้านเก่า
เพราะว่า
ดู
เขาบอกเขามาต้องเอาใหม่เขาเอา
โอ้ คุณแม่ก็ create เหมือนกันนะเนี่ย
เก่ามาท
โอ้โห
โอ้โหดูประตูประตู
ดูประตูก่อน ประตูบ้านเก่า
ำได้ไหม
ครับ
คุณแม่
เอาล็อกประตูออกมาเอาพอแล้วลูก
นี่ ถ้าใครชอบแนวแบบเป็นบ้านเป็นห้องพักก็
โอ้
อืม
แบบนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับนะ
อันนี้ มาเป็นคู่เป็นครอบครัว
ครับ อืมเนี่ยเป็นครอบครัวนะนอนได้สามคนได้สบายเนาะครับสามคนสี่คนได้อยู่
ที่ วันก่อนนี่เพิ่นเอาลูกน้อยแปดเดือนมาด้วย
อ่ะ
โอ้แปดเดือน
โหมานอนนี่เหรอครับ
ก็แปดเดือนมันมานอนนี่แต่แปดแปดผู้ชายกลางเต็นท์
อืม ครับ ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะรอให้แดดร่มลมตกเนาะก็จะมากางเต็นท์กันนะครับ ขอบคุณแม่แรมมากๆนะครับนี่เจ้าของโฮมสเตย์แห่งนี้อ่าลานกางเต็นท์นะครับนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อเย็นเราจองชุดหมูจุ่ม
อ๋อมีหมูจุ่มด้วยเหรอครับ
มีมีที่บ้านนอนเนาะ
ชุดหมูจุ่มชุดใหญ่จองไว้แล้วค่ะ
อ๋อมีจองชุดหมูจุ่มด้วยว้าวน้ำลายไหลละ
แล้วก็เมนูเด็ดน้องอิงนะ
ครับ
เป็นอะไรนั้นดูคลิปหน้านะเวียนะ
อาหารแปลก
ครับ
อาหารแปลก
ของคนไตค่ะ
จัดไปครับอ่ะไหนๆก็ไม่ได้มานานมากเลยก็ให้น้องอิงจัดเต็มเลยนะ
ค่ะ
ครับนี่บรรยากาศ
จะมาไปไหน
แม่น้ำปายนะครับโอ้โหน่าหาปลามากเลยครับช่วงนี้มีปลาไหมครับนะครับ
มีอ่ะ
อ๋อมีปลาอยู่เหรอ
หาได้ไหมคะ
โซน
ได้
โซนนี้อนุรักษ์ไหมครับ
ตัวนี้ก็หาได้
โซนนี้อนุรักษ์ไหม
ถ้าถ้าใครชอบตกเบ็ดตกได้ใครอนุรักษ์
โอ้เหรอ อ่าส่วนใหญ่นี่จะมีปลาแหละครับ
ปลาปลาข้างอะไปมั้ง
อ๋อปลากดปลาคังปลา
ปลาคัง
เออเออนั่นแหละ
แม่น้ำปายอะค่ะ
แล้วแล้วโซนนี้ถ้าตกนี่พอจะได้ไหมครับ
ได้วันนั้นพ่อได้ที่นี่ห้าโล
เฮ้อ
ห้าโล
ถามจริง
ตรงนี้
แล้วแล้วแล้ว
อ๋อช่วงแม่น้ำเยอะๆใช่ไหมคะหน้าฝน
แล้วคุณพ่อจะตกอีกไหมครับ
ตัวนี้พ่อไปทำสวนยังมาเซเตอร์
โอ้
ทำสวนกระเทียม
แต่ถ้าแกทำสวนเสร็จแกจะมาอยู่ตรงนี้ละ
แล้วแล้วปกตินี่เวลาตกปลาเนี่ยจะตกช่วงเวลาไหนครับ
ตอนเย็น
ตอนเย็นนี่เหรอ
จ้ะ
แล้วคุณพ่อจะมาทันไหมเนี่ย
วันนี้ไม่ทัน
วันนี้ไม่ทันนะโอ้เสียดายอ่ะแสงอิง
<laughs>
เราก็มาซ้ำได้ค่ะเราจะมาฤดูฝนก็ได้ค่ะอันนี้หน้าหนาว
โลอื
มาซ้ำได้เรื่อยๆค่ะ
มอยู่ใกล้แม่น้ำอย่างนี้มันต้องหาปลานะแต่ไม่เป็นไรไว้ข้างหน้าเนาะเสียดายครับครับอ่ะไงเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์
ค่ะ
camping ก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับว้าว นี่คือชุดหมูจุ่มของเราในค่ำคืนนี้นะครับ
ว้า ว
โอ้
หมูสามชั้นแล้วก็
สามชั้นสไลด์ โซนลูกชิ้นต่างๆนะครับนะ เบคอนแล้วก็
สันคอหมูค่ะ
สันคอหมู
อุ้ยป๋าป๋า
ปลาดอลลี่เหรอปลาหมึกนะ
ปลาดอลลี่ผ้าขี้ริ้ว
ครับ
ปลาหมึก
โอ้ แล้วก็อะไรเอ่ย
โอ้หมูหมัก
หมูหมักใส่ไข่นะครับนะ
ว้าว
เป็นเซตจัดให้แล้วก็มี
ผักนะคะ
ผักต่างๆนะครับนะ
สี่ร้อยกว่าบาทเองค่ะ
มีน้ำจิ้ม <coughs> สามสูตรเนาะ
แจ่วนะคะ แล้วก็
แจ่วสามรสซุกี้
สามรส ซุกี้ยากิไป
ประมาณ
รอแสงอิงแป๊บนึง
ประมาณเท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ
สี่ร้อยกว่าบาทก็อร่อยได้ในค่ำคืนนี้นะครับนะ
ไม่ต้องเตรียมอะไร เดี๋ยวตักรอหม้อนะ
ได้เลยครับ
แล้วก็รอแสงอิงแป๊บนึงนะคะ
ครับว้าว
เรามานั่งตั้งตรงนี้เลยนะพี่เดียเนาะ
บรรยากาศแม่น้ำปายครับโหหลงมนต์เสน่ห์ที่นี่อีกแล้ว ครับ
ชาบูหมูจุ่ม
ว้าว
ริมน้ำปุ๊บ
นี่
ผักยังไม่ใส่นะ
โอ
ใส่หมูก่อน
้ เดอทีคอ camping นะครับนะ
ค่ะ สั่งได้นะคะ แล้วก็สั่งชุดใหญ่มาเนาะ
ชุดใหญ่สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ ครับนี่ยามค่ำคืนในวันนี้เลยเราจะมา camping กันวันนี้นะครับว้าว
กินมีให้ทุกอย่างเลย
ครับนะให้สาวๆมากินกันครับ ดูใกล้ดูใกล้นี่
ใส่วุ้นเส้นค่ะ
ครับอืมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เขาบอกว่า
ค่อยจุ่มก็ได้ค่ะ
ข้างหน้านู่นมีถ้ำเหรอครับน้องสิง
มีถ้ำค่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
ไม่ได้ทำจะอันเจ้าที่ลอดของชาวบ้านไปปลูกหอม
อ๋อที่ล็อกของชาวบ้านเหรอแต่ว่ามันคล้ายๆถ้ำเลยเนาะ
ถ้ำป่าอ้อค่ะ ค่ะ
ครับ
พวกนี้มันได้ค่ะพุ่มไม้นี่
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปดูชาวบ้านปลูกหอมเนาะ
ชาวบ้านจะเดินลัดน้ำไปเลย
เดินด้านถ้ำไปได้เลย
น้ำใช่ค่ะปกติเขาจะตื่นเช้ามืดแล้วก็ข้ามน้ำไปปลูกกระเทียมฝั่งตรงข้ามค่ะ
ปลูกหอม
อ๋อจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลูกกระเทียมนะครับก็มาเติมพลังกันยามค่ำคืนนี้ก่อนนะครับนะอ่ะ
เดี๋ยวหมูเราจะเหลือ
อืม ครับ โอ้ฝีมือแสงอิงก่อกองไฟเหรอครับเนี่ย
เปล่าค่ะ
<laughs> อะไรนะ
เปล่าค่ะ
อ๋อ
คนสวยก่อให้ค่ะคนสวยข้างๆอะค่ะ
อ๋อคนสวยก่อให้นะ <laughs> ครับอ่ะก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนี้ครับอือหือแสงอิงจัดการเลยค่ะ
เปิดแล้ว
เปิดว้าวสุดๆครับสุดๆอือหือ ครับ
นี่พอดีเลย
โอ้ระวังนะใจเย็นนะใจเย็นครับ
ค่ะ
โอ้ให้แสงอิงกินก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาปาร์ตี้กันยามค่ำคืนนี้นะครับ
โอ้
อืม ครับ
กุ้ง ไปจับลงแม่น้ำข้างล่างไม่ใช่
<laughs> จ้ะครับ
น้องชอบกินผัก
โอ้โห เซตละสี่ร้อยกว่าบาทหรือเปล่าครับไม่แพงนะ
โอ้อะไรอ่ะ
ครับอ๋อมีคนหาปลาหรือเปล่า
อ๋อเขาเขาข้ามไปสวนมา
อ๋อข้ามไปสวนนะครับ
นี่ค่ะมีน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ
จัดไปครับ น้ำจิ้มเป็นไงบ้างครับ
หอมอร่อยค่ะ
ครับ
ผ่านค่ะกับบรรยากาศค่ำคืนนี้
ครับ โอ้โห มาตามรอยก็ได้นะครับ อืมครับ สาวๆอะไรไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
ครับ มากินด้วยกันครับยามค่ำคืนนี้ครับ เดอทีคอ camping ครับ
เพราะว่าแม่น้ำเนาะ
เดอทีคอ camping เพื่อนอาจารย์น้องออน
น้ำชา
น้ำชาใช่ไหมเออ
อ๋อ บ้านน้ำชา
ถ้ามาแล้วก็จะเจอกับน้องออนคนงามนะครับนะนางเอกคนใหม่ <laughs> น้องออนบอกว่าไม่อยากเข้ากล้องเท่าไหร่ครับนะ
ไม่ใช่สภาพดูไม่พอ
<laughs> แสงอิง เป็นไงบ้าง โอ้
โอเคเลยค่ะ happy มากค่ะบรรยากาศ
ที่บ้านน้องแสงอิงเขาบอกว่า บรรยากาศดีสุดๆเนาะ แล้วก็ camping แห่งนี้เขาบอกว่า เปิดได้แค่เดือนเดียวนะลูกค้าแห่มากันแล้วเนาะ
คุณเพิ่งเปิดใช่ แล้วก็เจ้าของเขาก็รับแค่แบบเป็นกรุ๊ป มาด้วยกัน
ครับครับ
ทีละกลุ่มเนาะ
ครับ บรรยากาศดีสุดเนาะ มีหมูกระทะ กองไฟ ล้อมกองไฟกันแบบนี้นะ กับลมเย็นๆพัดผ่านโอ้โห ครับ ช่วงนี้ก็ชาวบ้านจะไปปลูกหอมกันเนาะครับ ก็อาจจะมีเสียงรถผ่านนิดนึงนะครับนะครับ ไปกินครับ ครับบรรยากาศยามเช้า กับวิวแม่น้ำปาย สวยสดงดงามครับ บรรยากาศยามเช้านี่ก็โอ้โหมีเมฆหมอกปกคลุมนะครับ เช้านี้เราจะมาจิบกาแฟกินข้าวปลุกกันนะครับมาทักทายน้องแสงอิงก่อนสวัสดีเจ้าไม่ซุงค่ะครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรจ๊ะเนี่ย
ดังไฟค่ะจีข้าวปุกงาเจ้า
ดังไฟ อ๋อจีข้าวปุกงานะครับเป็นไงบ้างจ๊ะนอนหลับสบายไหม
หลับสบายมากค่ะเสียงน้ำ
อือฮึ
ฟังเสียงน้ำธรรมชาติค่ะ
เห็นเห็นรู้สึกว่าจะนอนก่อนชาวบ้านเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> หลับเร็วค่ะ
<laughs> หลับสนิทเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะตอนนี้ดังไฟก่อน
ข้าวปุ๊กมาเร็วแล้วกันนี่เดี๋ยวจะต้มมาม่าจีข้าวปุ๊กเนาะ
ครับอืมเป็นไงบ้าง
หนึบหนึบมันมันค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำขั้นตอนแบบละเอียดเนาะในตอนหน้านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าขั้นตอนการทำไม่ธรรมดานะครับ
กล้ามออกทุกคนค่ะ <laughs>
ใช่ครับโอ้วิวสุดๆโอ้สูดอากาศออกซิเจนให้เต็มปอดครับสุกเรียบร้อยจะแสงอิงครับ
หอมมากเลยค่ะ
อืมจ้ะ
หอมหอม
นี่แล้วก็นอนกันตรงนี้นะครับเต็นท์ของเราค่ำคืนนี้ที่ผ่านมานะยามเช้าก็มากินข้าวปลุกงาครับ
ข้าวปลุกงาหอมหอมค่ะ
จีหอมๆนะครับ
จีไม่ไหม้นิดหน่อย <laughs> เกรียมเกรียม
<laughs> เป็นไรจ้ะ ครับโอ้วิวข้างหลังนี่เหมือนวิวเมืองนอกเลยแสงอิงครับ
สวยค่ะ
ว้าวนี่
สุกแล้วค่ะ ราดนมข้นหวาน
เดี๋ยวขั้น ขั้นตอนการทำเราจะให้แสงอิงมาทำอีกทีนึงนะโอ้น่าทานมากแสงอิงครับ
ค่ะ แล้วก็ชิม ชิมกับกาแฟค่ะ
ครับ
กาแฟ กาแฟ
หอมๆเลยชิมเพื่อนรับชมครับยามเช้า
ยืดยืดยืดไหม
ยืดไหมยืดไหมยืดไหมไม่ยืดครับอือ
<laughs> มาทานด้วยกันค่ะ
ครับ
กินจ้ำกันอ้อ
กินจ้อมกันอ้อวาลีอ้อครับอ๋อ
โหเลือกแก้วได้ดีมาก
โอ้ แก้วสวยมากเลยนะ
<laughs> แก้เหมาะกับเบียร์ทิพย์เลยอะ ว้าว
ครับ อร่อยอร่อย
หวานหลีหวานหลี
ออปชั่นเสริมครัวคุณเอี้ยงอะไรครับ
ขนมปังชีสเจ้า
ขนมปังปิ้งชีส
ใส่ชีสนิดหน่อย
โอ้โห
ของมัก
สิงชอบไหมแบบนี้
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินต้องลองครับ
ยืดเนาะ แบบก๋วยเตี๋ยวเขาเอา ว้าว ทานแรง
ครับ
ก่อนเนี่ย
อ่ะชิม
ดึงดึงดึง
ครับ
อืมข้าวปุก เข้ากันเนาะ อืม
ก็กินกับกาแฟยามเช้านะเป็นอะไรที่ลงตัวมากครับ
ก็
แสงอิงกินไม่หยุดเลย
ยืด
<laughs> ถูกใจวัยรุ่นใช่ไหมครับ
อร่อยมาก
อืม
โอ้โห
โอ้
ยืดไหมยืด
ยืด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 ครับยืดยืด
ไม่ยืดหรอ ปัด
อ่ะ มา
ต้องใส่มายองเนสลืมค่ะ
โอ้
เยอะอย่าง
ครับ
เสียดายถ่านกำลังร้อน
เมนูเสริมทัพนั่นคือมาม่าเกาหลีใช่ไหมครับ
เจ้าแล้วเราก็ใส่ชีสตัว
ครับ
อืม
อืม
เช้านี้กินง่ายๆเนาะ
ครับ ง่ายๆแต่ได้บรรยากาศร้อยล้านครับ อือหือปรุงรสมาม่าครับ แล้วก็ใส่ไข่เข้าไป
มาม่าเกาหลี
ครับ อือหือ
เราใส่ชีสเลยเนาะจะลำ
ครับ
จะเปิดมาหา ว้าว
สวัสดีครับป้าแรมครับ
จ้า
โอ้นี่คือเอาอย่างไปทำอย่างนี้ครับเนี่ย
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกเหรอปลาดุกเล็กเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้เอาไปไหนครับเนี่ย
เอาไปปล่อยเนี่ย
ไปปล่อยตรงอ่างเนี่ยนะครับนะ อ๋อคุณแม่เลี้ยงไว้เนาะอ่ะไปดูหน่อยครับ คือปลาดุกตอนนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพิ่งปล่อยเนาะ
ยังไม่โต
อืม บรรยากาศดีมากเลยครับแม่แรม <laughs> ใครสนใจตามรอยกันได้นะครับโอ้มีพืชผักสวนครัวมีปลาดุกมีหอยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแม่น้ำ ปายนะครับนะติดกับที่พักเลย ข้างหน้านี้เป็นที่พักแต่ว่าเรากางเต็นท์นอน
ใครจะปล่อย ใครจะเป็นคนปล่อย
ใครปล่อยสายอิงปล่อยไหม
ก็ได้ค่ะ
ก็ก่อยเทลงเนอะลูกเนอะ
โอ้สายอิงเปลี่ยนเสื้อผ้าไปไหนเนี่ย
เราจะลอดอุโมงค์ค่ะ
อ๋อจัดไปแต่มาปล่อยปลาดุกกันก่อนนะครับอ่ะ
ก็ก่อยเอาเทลงลูก
อู้
อืมครับ
แม่เอาที่ไหนมาคะ
พี่วิวฝากมาเมื่อคืนนี่ลูก
เท
อ๋อ
เอาเอาเอาลูกเอาน้ำคู่จอมลงไปลูกเออ
แล้วนะคะ อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวมันจะตายนะเบาๆหน่อยสายอิง
ค่อยๆค่อยๆเออ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
เบาๆเบาๆเบาๆอ่าไป
ลูกเอออันนั้นลูก
ว้าว
แล้วนะครับ
ไปเร็วโตเร็วๆนะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะแม่กี่ตัวครับเนี่ย
ร้อยตัว
ร้อยตัวไปแล้วครับปลาดุกของเรา อืมอ่ะ
รุ่นพี่นี่โตกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ
อ่ารุ่นพี่ไม่ปุ๊บ
เอาไว้อนาคตโตกว่านี้เราก็จะมาอีกครั้งนึงนะครับ มาทำกิน
อนาคตโตมาเจอกัน
<laughs> ทำกินกันนะครับขอบคุณเวลามากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ กินข้าวยังครับเนี่ย
ยัง
ครับ กินด้วยกันได้นะครับ
ตามสบายจ้ะ
<laughs> กินข้าวปลุกครับ ครับ